รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันอังคารนะคะ 12 พฤษภาคม 2558 ค่ะ เช้าวันนี้ปุ๊กกับแต่มาแล้วนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นยามเช้า สดใสแบบนี้ด้วยข่าวสารด้านการเกษตรนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งหลายคนติดตามกันเป็นประจำเลยค่ะ วันนี้ในช่วงแรกนะคะ มีหลายประเด็นที่น่าสนใจค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่ทางด้านของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคะ ได้มีการจัดประชุมสัมมนาค่ะ ก้าวสู่ ทศวรรษที่ 2 นะคะ สร้างครูบัญชีต้นแบบสู่ความเป็นเลิศค่ะ และพร้อมทั้งเดินหน้านะคะในการพัฒนาศักยภาพครูบัญชี เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับการเกษตรด้วยค่ะ
นี้เป็นงานที่มีความสำคัญมากเพราะว่า
นายปิติพงษ์พึ่งบุญอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยภายหลังจากเป็นประธานในพิธีเปิด
เป็นพระบรมราโชบายของพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพท่านก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอด
การประชุมสัมมนาก้าวสู่ทศวรรษที่ 2 สร้างครูบัญชีต้นแบบสู่ความเป็นเลิศ
กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็ถือว่างานเรื่องนี้เป็นงานที่มีความสำคัญ
พร้อมมอบประกาศเกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ครูบัญชีดีเด่นประจำปี 2558 และครูบัญชีดีเด่นระดับประเทศปี 2548 ถึง 2557 ณ โรงแรม Royal City กรุงเทพว่า ครูบัญชีนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญที่เป็นตัวแทนของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในการที่จะเข้าไปทำหน้าที่ในการถ่ายทอดองค์ความรู้การจัดทำบัญชีให้แก่เกษตรกร เยาวชนและประชาชนที่ได้รู้จักใช้ข้อมูลจากการบันทึกบัญชี มาวิเคราะห์ วางแผนประกอบอาชีพ มีวินัยทางการเงิน และสามารถใช้วัดผลได้อย่างเป็นรูปธรรม ในเรื่องของการลดต้นทุนทางการเกษตร การเพิ่มรายได้ การปรับเปลี่ยนอาชีพและการวางแผนทางด้านการตลาด รวมทั้งการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของเกษตรกร ซึ่งเกิดจากผลงานของอาสาสมัครเกษตรด้านบัญชีหรือครูบัญชี ที่ทำหน้าที่สอน แนะ กระตุ้นการเรียนรู้ และติดตามผลการจัดทำบัญชีของเกษตรกร ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังมีแนวคิดในการนำข้อมูลต้นทุนการผลิต จากการทำบัญชีของเกษตรกรมากำหนดเป็นต้นทุนการผลิตกลางในพื้นที่จริง ภายในการสัมมนาครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ที่ครูบัญชีดีเด่น จะได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ่ายทอดประสบการณ์ และได้รับองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อนำไปใช้พัฒนาศักยภาพของตนเอง ซึ่งการมอบรางวัลให้แก่ครูบัญชีดีเด่นที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างมานะอุตสาหะ ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของครูบัญชีทุกคน ได้เดินหน้าพัฒนาศักยภาพ เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเกษตรกรและบุคคลในชุมชนต่อไปอีกด้วยค่ะ
ปีนี้เป็นงานที่มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นพระบรมราโชบายของพระเจ้าอยู่หัว แล้วสมเด็จพระเทพท่านก็ติดตามเรื่องนี้มาตลอด กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ก็ถือว่างานเรื่องนี้เป็นงานที่มีความสำคัญนะ สำหรับผมเองเนี่ยเห็นว่างานนี้มีความสำคัญยิ่งยวดเป็นลำดับแรกๆแล้วเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยต้นทุนชาวบ้านเป็นยังไงใช้จ่ายยังไงนะฮะ ผมคิดว่าอันนี้เป็นพื้นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับก็อยากจะกราบเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ อยากให้ท่านได้นำเรื่องบัญชีไปใช้ในครัวเรือนใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผม ในฐานะกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับรวมทั้งครูบัญชีทุกท่านเนี่ยที่เป็นเครือข่ายเป็นพันธมิตรกับเราเนี่ยพวกเรา นะครับ เห็นประโยชน์นะครับเห็นประโยชน์และเห็นความสำคัญนะครับและอยากจะรณรงค์ให้ทุกท่านได้นำไปใช้นะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งในครัวเรือนดูแลท่าน
ค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรนำร่องการปลูกลำไยแปลงใหญ่นะคะเน้นผลิตลำไยนอกฤดูค่ะเพื่อที่จะลดปัญหานะคะลำไยล้นตลาดพร้อมกับพัฒนาคุณภาพลำไย ตอบสนองความต้องการตลาดซื้อขายได้ตลอดทั้งปีค่ะ นายโอฬารพิทักษ์อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่า โครงการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนมีเกษตรกรผู้ปลูกลำไยรายย่อยนะคะ เข้าร่วมประมาณ 630 รายค่ะรวมพื้นที่การปลูกลำไยกว่า 5,539 ไร่ ทำการผลิตลำไยตามศักยภาพโซนนิ่งในเขต S2 ค่ะ มีการส่งเสริมที่ชัดเจนด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเน้นการผลิตลำไยนอกฤดู เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพนะคะให้ได้เกรด 2A มากกว่า 60% มีระบบน้ำให้เพียงพอเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต สำหรับการลดต้นทุนในการผลิตมีการทำปุ๋ยหมักจากใบลำไยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ มีการใช้สารชีวพันธุ์เพื่อลดหรือทดแทนการใช้สารเคมีนอกจากนี้การใช้พลังงานไฟฟ้าสูบน้ำมาใช้ ในพื้นที่การปลูกลำไยทำให้ลดต้นทุนในการใช้น้ำมันได้อีกด้วยทั้งนี้นะคะการส่งเสริมการทำลำไยแปลงใหญ่ จะทำให้ใน ช่วงของเดือนมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์ 2559 มีผลผลิตลำไยคุณภาพออกสู่ตลาดประมาณ 7,931 ตัน เฉลี่ยราคาซื้อขายอยู่ระหว่างกิโลกรัมละ 38-40 บาท คิดเป็นมูลค่านะคะ 307 ล้านบาทค่ะทำให้เกษตรกรมีรายได้ผลผลิตลำไยไม่มีปัญหาล้นตลาดที่สำคัญก็คือเป็นแปลงเรียนรู้ให้กับเกษตรกรรายอื่นได้มาศึกษาวิธีการผลิตสินค้าเกษตรที่ไม่มีปัญหาด้านการตลาด อีกทั้งนะคะเกษตรกรยังสามารถนำไปปฏิบัติในสวนของตนเองได้ด้วยค่ะ
กรณีทำแปลงใหญ่เนี่ยเกษตรกรสามารถร่วมกันในการซื้อปุ๋ยซื้อยาบริหารจัดการสารเคมีในราคาที่ถูกกว่า และขณะเดียวกันถ้าต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการจ้างแม้ทั้งเรื่องแรงงานเช่นเดียวกัน แรงงานเนี่ยถ้าแปลงใหญ่เนี่ยนะครับมีแผนการเก็บเกี่ยวนี่สามารถบริหารแรงงานเข้ามาคุ้มค่ากว่าที่จะไปรวบรวมแรงงานมาและดำเนินการ เพราะฉะนั้นต้นทุนในการบริหารจัดการในส่วนนี้ก็จะต่ำลงนะครับอันหนึ่งอันที่สองเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือประสิทธิภาพในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยี สิ่งนี้ต้องเรียนว่ารัฐเองก็จะสะดวกในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการจัดการ ซึ่งการถ่ายทอดเทคโนโลยีในลักษณะกลุ่มใหญ่อย่างนี้เกษตรกรได้เกิดการเปรียบเทียบเรียนรู้ในเชิงกลุ่มและดูแลซึ่งกันและกันได้ และขณะเดียวกันจะมีผลต่อเนื่องก็คือว่า ในการจัดการแปลงใหญ่เนี่ยจะนำให้ผู้ซื้อเกิดความมั่นใจว่าสินค้านั้นเขาได้ปริมาณมาก เป็นปริมาณที่มีมาตรฐานคุณภาพในระดับเดียวกันเพราะเป็นฐานการผลิตใหญ่
ไปต่อกันที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะได้มีการเปิดเผยผลกระทบทางเศรษฐกิจค่ะกรณีของการขอความร่วมมือเกษตรกรในการลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มน้ำแม่กลองพบว่าเกษตรกรนั้นขาดรายได้ค่ะ รองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัมปนาท เพ็ญสุภารองคณบดีฝ่ายวิจัยผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเศรษฐศาสตร์ประยุกต์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมด้วยดร.ภูมิศักดิ์ราศีผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเปิดเผยร่วมกันว่าสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้ที่รุนแรงทำให้รัฐบาลต้องออกมาตรการในการงดส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปรังในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มน้ำแม่กลอง 26 จังหวัด โดยได้วางแผนการเพาะปลูกข้าวนาปรังในปี 2557/2558 ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาจำนวน 2.03 ล้านไร่และลุ่มน้ำแม่กลอง 0.04 ล้านไร่นอกจากนี้ได้ออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบประกอบด้วยการจ้างแรงงานสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชและส่งเสริมวิชาการอาชีพต่างๆอย่างไรก็ตามค่ะในกรณีนี้เป็นการขอความร่วมมือเกษตรกรในการลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปลังซึ่งเป็นเรื่องสมัครใจดังนั้นจึงยังมีเกษตรกรที่ดำเนินการเพาะปลูกข้าวนาปลังเกินแผนที่กำหนดไว้คาดว่าจะทำให้เกษตรกรสูญเสียรายได้จากการทำนาปลังในพื้นที่งดส่งน้ำ30%เมื่อเปรียบเทียบกับปีการผลิตที่ผ่านมา ทั้งนี้จากการสำรวจเก็บข้อมูลเกษตรกรตัวอย่างในลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มแม่น้ำแม่กลอง4จังหวัดพบว่าเกษตรกร69%งดปลูกข้าวนาปรังทั้งหมดอีก8%งดทำนาปรังบางส่วนและ23%ยังคงทำนาปรังในปริมาณเท่าเดิมซึ่งจากการวิเคราะห์พบว่ารายได้จากการทำนาปรังของครัวเรือนเกษตรทั้งลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มน้ำแม่กลองลดลงรวม 27,462 ล้านบาทและทำให้การบริโภคครัวเรือนเกษตรกรลดลง 25,631 ล้านบาทซึ่งส่งผลให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ลดลงเป็นมูลค่าโดยรวม 58,539 ล้านบาทแต่ถ้าเกษตรกรได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของภาครัฐ จะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เฉลี่ยลดลงเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเหลือครัวเรือนละ 60,848 บาท และส่งผลให้ GDP ลดลง 50,707 ล้านบาท อย่างไรก็ตามรัฐบาลควรจัดสรรความช่วยเหลือให้ครอบคลุมเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะเกษตรกรที่งดปลูกข้าวนาปลังทั้งหมด เพราะขาดรายได้อย่างสิ้นเชิงค่ะ
ค่ะอากาศร้อนแล้วก็แห้งแล้งก็ส่งผลกระทบนะคะต่อเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังใน2อำเภอที่จังหวัดจันทบุรีนะคะหลังจากเกิดโรคเพลี้ยแป้งสีชมพูระบาดหนักค่ะ ขณะที่เกษตรจังหวัดก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะให้การช่วยเหลือโดยการปล่อยศัตรูธรรมชาติเพื่อที่จะเป็นการควบคุมการระบาดค่ะ นายธนจันเกตค่ะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรี และนายชำนาญบัวเฟื่องค่ะเกษตรอำเภอโป่งน้ำร้อนลงพื้นที่ไร่มันสำปะหลังของนางสมโพนพกิจเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังหมู่ที่ 6 บ้านแปลงตำบลหนองตะคง อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะโดยไร่มันสำปะหลังที่ปลูกเอาไว้ได้เกิดเพลี้ยแป้งสีชมพูระบาดหนักทำให้ต้นมันสำปะหลังถูกเพลี้ยแป้งกัดกินใบและยืนต้นตายเสียหายเป็นวงกว้าง เบื้องต้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ได้นำศัตรูธรรมชาติอย่างเช่นแตนเบียแล้วก็แมลงช้างปีกใสนำมาปล่อยในไร่มันสำปะหลังเพื่อเป็นการควบคุมแล้วก็ลดปริมาณเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูที่ระบาดหนักอยู่ด้วยค่ะ โดยทางด้านของนายธนจันเกตนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่า สำหรับจังหวัดจันทบุรีค่ะมีพื้นที่การปลูกไร่มันสำปะหลังนะคะ 280,000 ไร่ค่ะในปี 2558 ก็จะมีพื้นที่ที่ปลูกมันสำปะหลังหลักๆ 2 อำเภอ ก็คือที่อำเภอโป่งน้ำร้อนแล้วก็อำเภอสอยดาวเนื่องจากในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาเพียแป้งมันสำปะหลังสีชมพูได้มีการระบาดมาก ทำให้มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตทางกรมส่งเสริมการเกษตรเล็งเห็นถึงความสำคัญ และในส่วนของความเดือดร้อนของเกษตรกรในพื้นที่ 2 อำเภอของจังหวัดจันทบุรีจึงได้ลงพื้นที่มาให้ข้อแนะนำแล้วก็ให้การช่วยเหลือด้วยค่ะ
เอาละค่ะช่วงนี้พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปติดตามเกษตรมีดีกันค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง
ค่ะเกษตรมีดีวันนี้นะคะเราจะนำท่านผู้ชมไปชมประโยชน์จากการเลี้ยงไส้เดือนกันนะคะไส้เดือนจะสามารถทำประโยชน์อะไรได้บ้างนั้นไปติดตามกันในเกษตรมีดีค่ะ
ค่ะ
จากปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นของขยะ และปัญหาดินเสื่อมโทรมจากการใช้ปุ๋ยเคมี ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริอำเภอชัยปราการ จึงได้นำขยะจากการเกษตรมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดิน เป็นการลดต้นทุนการผลิต และยังช่วยลดปัญหาเรื่องขยะอีกด้วย
เกษตรกรที่นี่เคยใช้สารเคมีถูกสารเคมีควบคุมมาครองที่ดินมาจนกระทั่งดินตัวนี้เป็นดินที่กลายเป็นดินที่ไม่มีชีวิต ทำให้พี่น้องเกษตรกรลงทุนไปแล้วปลูกพืชผักแล้วจะไม่ได้ผล มีปัญหาเรื่องขยะ มีกลิ่นเหม็น มีเรื่องของกลิ่นรำคาญกำจัดหาวิธีก็เลยว่าในท้องถิ่นของเรามีขยะอะไรที่มากมายที่ล้นอยู่ ก็เห็นเพราะตอนนี้เป็นเรื่องของ เศษขยะในเรื่องของการเกษตรก็คือผลส้ม ก็เกิดมีความคิดแนวว่าเอาผลส้มมาทำประโยชน์อะไรบ้าง ก็เก็บมาหมักกับจุลินทรีย์สร้างจุลินทรีย์ขึ้นมา พอสร้างจุลินทรีย์สำเร็จผลในเรื่องของการกำจัดเรื่องของกลิ่นเหม็นทั้งหมดได้ เรื่องรำคาญก็ไม่เกิดขึ้น
จากการแนะนำของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริอำเภอชัยปราการ จึงได้เข้ามาศึกษาทดลองเลี้ยงไส้เดือนแดง เพื่อกำจัดขยะอินทรีย์ อีกทั้งมูลของไส้เดือนแดง ยังเป็นปุ๋ยอินทรีย์ จนเป็นต้นแบบในด้านการผลิตสารจุลินทรีย์จากไส้เดือนแดง เป็นที่รู้จักกันในนามของศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริอำเภอชัยปราการ ศูนย์เลี้ยงไส้เดือนแดง
ก็เดินทางไปช่วยที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ไปแลกความรู้เกี่ยวกับเรื่องของทำจุลินทรีย์สำเร็จในการกำจัดขยะโดยการใช้ไส้เดือนการย่อยสลายแต่ที่นี่เรากำจัดขยะได้ขยะอินทรีย์วันหนึ่งตันถึงตัน5นะฮะ ซึ่งเรากำจัดขยะอินทรีย์ตอนนี้ขยะอินทรีย์มีค่าขึ้นมา ชาวบ้านก็มีราคาได้เงินจากการเก็บขยะ ที่มีผลประโยชน์กับประชาชน
ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริอำเภอชัยปราการ ศูนย์เลี้ยงไส้เดือนแดง ได้ถ่ายทอดความรู้ไปสู่คนในชุมชน ส่งเสริมให้ชุมชนมีการทำการเกษตรอินทรีย์ ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ และผลิตปัสสาวะไส้เดือนแดง จำหน่ายเป็นจุลินทรีย์ในการกำจัดกลิ่นเหม็น เป็นการสร้างอาชีพให้ชุมชนอย่างยั่งยืน
ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็ตามขั้นบันไดของที่เป็นทฤษฎีใหม่ในการเกษตร ที่จะต้องฟื้นฟูให้เกษตรฟื้นฟูขึ้นมาในการลดค่าใช้สารเคมี ที่แพงแล้วก็มาหันใช้เกิดเรื่องของการเกษตรอินทรีย์ให้สูงมากขึ้น จะลดการใช้จ่ายขึ้น และเกษตรกิจจะ พออยู่พอกินให้ในมีความสุขครอบครัวนั้นจะมีความสุข แล้วก็จะ สุขภาพก็ดีขึ้นทั้งหมด
และนี่ก็คือศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริอำเภอชัยปราการ ศูนย์เลี้ยงไส้เดือนแดง ศูนย์การเรียนรู้ที่พัฒนาชุมชน ส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ ภายใต้รากฐานความพอเพียงค่ะ
ได้ชมเกษตรมีดีวันนี้แล้วนะคะไม่แน่นะคะคุณผู้ชมอาจจะไปเลี้ยงไส้เดือนกันเพิ่มมากขึ้นก็ได้ค่ะแต่ว่าช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามประเด็นดีๆที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะในจับกระแสเกษตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาร่า ต้นกำเนิดเรือใบไวกิ้ง ปลูกถั่วลิสงกับโกแก่ ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว บริษัทซาโกรประเทศไทยจำกัด
ค่ะข้าวถือว่าเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศไทยนะคะ โดยข้าวคุณภาพดีของไทยนะคะ ก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคในหลายประเทศด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่น้องแต่ว่าเลยนะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข้าวโดยตรงก็คือกรมการข้าวนั่นเองค่ะซึ่งก็ได้มีการพยายามที่จะพัฒนานะคะคิดค้นแล้วก็มีสายพันธุ์ข้าวใหม่ๆขึ้นมานะคะเพื่อให้ข้าวของไทยนั้นมีค่าแล้วก็ได้มาตรฐานเทียบเท่าสากลทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพื่อที่จะให้ข้าวไทยเป็นที่ยอมรับด้วยและที่สำคัญก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่นเองค่ะเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะในจับกระแสเกษตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ข้าวมีความสำคัญต่อความมั่นคงทางอาหารของประชากรโลก ซึ่งการที่จะพัฒนาการผลิตข้าวและสินค้าให้เพียงพอต่อการบริโภคและการส่งออก จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการวิจัยเป็นอันดับแรก ดังนั้น กองวิจัยและพัฒนาข้าว โดยกรมการข้าว ได้ดำเนินการจัดประชุมวิชาการข้าวและธัญพืชเมืองหนาวต่อเนื่องทุกปี เพื่อเป็นเวทีนำเสนอความก้าวหน้าของงานวิจัยที่เกี่ยวกับข้าว
การประชุมวิชาการเรื่องข้าวและก็ธัญพืชเมืองหนาว ซึ่ง ทางกรมการข้าวโดย กองวิจัยและพัฒนาข้าว ได้นำผลงานวิจัยเด่นๆจากภูมิภาคทั่วประเทศ ที่นักวิจัยของกรมการข้าวเราได้ทำการวิจัยเพื่อที่จะให้ นักวิจัยอื่นๆและก็สังคมได้รับรู้ว่าผลงานของกรมการข้าวที่วิจัยมาเนี่ย เป็นผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ แล้วก็สามารถ ส่งต่อไปสู่การปฏิบัติ ของเกษตรกรได้ ซึ่งจะเกิดผลดีกับเกษตรกร ในการพัฒนาเรื่องข้าว ในอนาคต
กรมการข้าวได้ให้ความสำคัญกับการวิจัยข้าวไม่เพียงแต่ในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์เท่านั้นยังรวมถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการผลิตข้าวในทุกมิติเพราะการศึกษาวิจัยถือเป็นพื้นฐานของการพัฒนาการผลิตข้าวในอนาคตเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของข้าวไทยให้เป็นข้าวที่มีคุณภาพอันดับหนึ่งของโลก สำหรับปีนี้ได้คัดเลือกงานวิจัยที่มีความโดดเด่นของกรมการข้าวจากศูนย์วิจัยข้าว 27 แห่งทั่วประเทศประกอบด้วยการนำเสนอผลงานวิจัยภาคบรรยาย งานวิจัยด้านการปรับปรุงพันธุ์งานวิจัยด้านเทคโนโลยีชีวภาพงานวิจัยด้านวิทยาการเมล็ดพันธุ์และวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวงานวิจัยด้านการอารักขาข้าวและงานวิจัยด้านเทคโนโลยี
การวิจัยข้าวในปัจจุบันกรมการข้าวเองก็พยายามที่จะวิจัยพัฒนาในเรื่องข้าว ให้มีความก้าวหน้าทั้งในด้านพันธุ์ ด้านเทคโนโลยีการผลิต ด้าน การอารักขานะการอารักขาก็คือการดูแลในเรื่องของโรคแมลงนะครับ แล้วก็ในด้านของ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่ง ภาวะของโลกในปัจจุบันนะฮะก็ มีสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนขึ้น หรือว่าอากาศแปรปรวน อย่างนี้ซึ่งพันธุ์ข้าวเองที่มีมาแต่ดั้งเดิมก็อาจจะมีผลกระทบ ต่อสภาพสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะวิจัยพันธุ์ใหม่ๆ ที่สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้
นอกจากงานวิจัยต่างๆงานนี้ทางกรมการข้าวได้นำพันธุ์ข้าวที่ได้รับการรับรองพันธุ์ใหม่โดยกรมการข้าวเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2558 จำนวน 7 สายพันธุ์ คือ กข 61 กข 63 หอมกระดังงา 59 และข้าวเหนียวคือ กข 20 เขี้ยวงู 8974 กขแม่โจ้ 2 และข้าวเหนียวดำหมอ 37 โดยพันธุ์ข้าวแต่ละพันธุ์มีคุณลักษณะที่โดดเด่นแตกต่างกันเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรในอนาคตต่อไป
ค่ะและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนพร้อมกับทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ในกลางเดือนเนี่ยเราจะมีงานที่ญี่ปุ่นที่จะดังๆมากนะท่านคงรู้จักคล้ายๆเป็นงาน festival หรือว่าแหล่งการค้าของตลาดนะครับที่ญี่ปุ่น ก็ทางกรมเองก็ได้นำเกษตรกรโดยเฉพาะ young smart farmer นะฮะเข้าไปเปิดตลาด เพราะว่ารายเดิมที่ไปแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนรายใหม่เข้าไปเพื่อให้เขาไปสัมผัสกับลูกค้าในต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นในกระบวนการในการแบบนี้ถือว่าจริงๆกรมก็พยายามทำครบวงจรตั้งแต่ต้นทางการผลิตแล้วก็เชื่อมโยงกับการตลาด